ตอนนี้คนที่อยู่ในใจของเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะว่าเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่คุณอยากรู้หัวใจของเขานะคะ เขาจะเป็นใคร สามไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขาสวยมากนะคะ เป็นคนร่าเริงสดใส เป็นคนชัดเจนจริงใจจิตใจดีนะคะ มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน แล้วก็น่าจะเป็นคนทางไกลด้วยนะคะ 6ถ้วยที่ขึ้นมานะคะ นอกจากจะหมายถึงความอบอุ่นอ่อนโยน หรือว่าความผูกพันที่คุณทั้งคู่มีให้กัน อาจจะหมายถึงอายุของคุณทั้งคู่นะคะ มีความต่างกัน เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะตรงกับพลังงานของคุณไหมนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของเขาหน่อยนะคะ จะเป็นใคร อัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 1เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎนะคะ แล้วก็10ดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมาเป็นสายบู๊สายลุยนะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค แต่ไม่ใช่แนวผงผางเลือดร้อนนะคะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น พร้อมรับฟัง อัธยาศัยดีเข้าสังคมได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นแฟนเก่า เป็นคนเก่าของกันและกันไหม มี The Tower ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นการเลิกลานะคะ การทะเลาะความไม่เข้าใจแล้วก็มี10ดาบเนาะ คุณยังคงเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวนั้นอยู่หากว่าเป็นคนเก่าก็คือคุณยังไม่ลืมเขาแล้วยังคงรักเขานะคะ ยังคงนอนจมกับ10ดาบ จมอยู่กับความรักนั้นกับความเสียใจนั้นยังคงลืมเขาไม่ได้นะคะ หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ ความรักความสัมพันธ์มีปัญหามีประเด็นนะคะ มีความไม่เข้าใจกันแล้วก็คุณเองรู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวนั้น โดยเฉพาะหากว่าเป็นคนเก่านะคะ คุณยังคงตัดใจจากรักเก่าไม่ได้ มีเกณฑ์ว่าคนที่อยู่ในใจของเขายังคงเป็นคุณเช่นกันนะคะ 6ถ้วยที่ขึ้นมาเนาะเป็นรักเก่ารีเทิร์น เป็นคนเก่าที่ยังคงอยู่ในใจเขาแล้วก็สามไม้นะคะ ยังคงเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆด้วยความห่วงใยแล้วก็ข้างกายของเขา ยังคงไม่มีใครนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นั่นเอง หากว่าตรงกับพลังงานของคุณเราไปดูกันต่อนะคะว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงอีก พลังงานที่ขึ้นมาเป็นคู่ที่มีปัญหามีประเด็นหรือว่าเป็นคู่ที่เลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปแล้วนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงอีกนะคะ ขอไพ่บอกที อัศวินถือไม้นะคะ มีความคิดถึง อยากติดต่อมาหา อยากเดินทางมาหานะคะ เด็กถือดาบนะคะ เฝ้ามองเฝ้าคอยแอบตามติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ ยังไม่ลืมคุณนั่นเอง The Magician นะคะ อยากพูดคุย อยากเปิดใจ อยากปรับความเข้าใจ อยากหันหน้ามาคุยกัน เขายังไม่ลืมคุณนะคะ หรือว่าความรู้สึกของเขา คุณคือคนที่ใช่ในใจของเขาที่สุดแล้วนะคะ The Magician นะคะ คู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบเจอกัน พลังงานของ The Magician เป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่ง แต่ในขณะเดียวกันเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครนะคะ เขาเปิดใจให้ใครค่อนข้างยาก แต่หากว่าเขารับใครเข้าไปอยู่ในใจของเขาแล้ว นั่นคือคนคนนั้นก็จะอยู่ในใจของเขาตลอดไปนั่นเอง เหงาเศร้าคิดถึงนะคะ คิดถึงเรื่องราวต่างๆ ช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกัน แม้ว่าจะมีใครหยิบยื่นความรู้สึกดีๆมาให้ เขาไม่สนใจเลยนะคะ เขามองสามถ้วยที่อยู่ตรงหน้านะคะ เขามองสามถ้วยที่อยู่ตรงนี้ก็คือความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีร่วมกันกับคุณ แล้วก็อยากให้ความรู้สึกนั้นหวนคืนกลับมาอีกนั่นเอง สองถ้วยนะคะ คำตอบชัดเจนมากๆในคลิปนี้เนาะ คุณคือคนเดียวที่เขารักนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าบางคู่ที่ ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ หรือบางคู่ที่เป็นแฟนเก่าเลิกลาจากกันไปแล้ว คนที่อยู่ในใจของเขา คนที่เขารู้สึกว่าใช่ที่สุดสำหรับเขา แล้วก็ไม่เคยหยุดรักคุณได้เลยนะคะ เป็นคนเดียวที่อยู่ในใจ เป็นคนเดียวที่เขารัก ก็คือคุณนั่นเองนะคะ คนที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้คือใคร เป็นคนอื่นไม่ได้เลย นอกจากคุณเพียงคนเดียวนะคะ